ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร้าน เจ ที เค รอบสามแล้วนะคะนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อพี่หนิงนะคะก็จะเป็นลูกค้านะคะที่ร้านที่เปิดร้านใหม่นะคะ พี่หนิงรู้จักร้าน เจ ที เค จากไหนคะพี่
จาก YouTube ค่ะ
ว้าว จาก YouTube นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่หนิงดู YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วพี่หนิงดูในช่อง YouTube แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะถึงตามมา
ก็เห็นว่าของเยอะ ก็เลยตามมาดูว่ามีเยอะจริงไหม พอมาแล้วติดใจก็จัดเลยค่ะ
<laughs> พี่หนิงมาสามรอบเลยนะคะ ตอนนี้พี่หนิงเขาเปิดร้านใหม่ ร้านพี่หนิงก็จะอยู่ที่อำเภอ
<laughs> นนทไทยค่ะ
เอ่อบ้านอะไรนะ
หมู่บ้านกุดเรียน อยู่ติดกับเทศบาล
ค่ะ
แล้วก็อ่างอ่างน้ำลำเชียงไกรค่ะ
ว้าวเอ่อพี่หนิงนะคะจะอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะคะ ลูกค้าที่อยู่พิกัดใกล้ๆนะคะ สามารถไปอุดหนุนสินค้า ร้านพี่หนิงได้เลยนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านทอบุญนิพาค่ะ
ค่ะ ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอ๋อต้องขอบคุณพี่หนิงมากๆเลยเนาะที่ติดตามช่อง YouTube ของที่ร้าน แล้วก็พี่หนิงว่างๆมาเรียนออนไลน์ฟรีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไปไลฟ์สด
ค่ะ
แล้วเปิดร้านวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวตามไปไลฟ์สดให้ค่ะ
วันที่สามเดือนกรกฎาค่ะ
ค่ะ พี่หนิงบอกว่าจะเปิดร้านแล้วก็เชิญพี่สมทรงไปด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ เชิญด้วยค่ะ
นะคะเดี๋ยวทางร้านเรา เจ ที เค นะคะ ก็จะไปไลฟ์สดวันเปิดร้านให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามนะคะ วันที่สามกรกฎาคมเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
สามค่ะ
อีกรอบนะคะ
ค่ะ
ที่ร้านของพี่หนิงเนาะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้จัดของอีกเต็มคันรถนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สั่งมาสามรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
มีน้องๆดูแลแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ดูแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่หนิงเดินดูได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ